ให้ เอ ไอ นะครับ อ่านรายละเอียดหน้าจอหรือรูปภาพให้เราฟัง ซึ่งเป็นส่วนเสริมของ NVDA ที่ชื่อว่า AI Content Creator หลายคนก็คงจะคงได้เจอกันใน Add-on Store กันไปแล้วนะครับ ตัวต้นๆเลย AI Content Creator ผมเองโหลดไปแล้วเอ่อติดตั้งไปแล้ว แต่ก็ใช้ไม่ได้ครับ เพราะมันมีปัจจัยในการใช้ส่วนเสริมตัวนี้อยู่นะครับ ต้องบอกว่าปัจจัยเนี้ยโอ้โหยากและไม่ง่ายนะครับ ต้องขอขอบคุณพี่โจเมืองนนท์ไขความกระจ่างให้แล้วก็แนะนำวิธีการได้มา ซึ่ง เอ พี ไอ ให้ผมด้วย ซึ่งซึ่ง <laughs> พี่โจบอกว่า ตัวเนี้ยต้องเป็นคนที่เป็นผู้ใช้งานที่น่าจะ หนึ่ง เสียตังค์ไม่ว่าจะเป็น Claude ChatGPT หรือ Gemini อ่าเสียตังค์ให้เขาแล้วเอ่อสามารถได้ เอ พี ไอ ที่จะไปเชื่อมต่อก็ก็คือเป็นผู้ใช้งานที่เสียตังค์อะนะ โดยอ่า Google เองอย่าง Google Gemini เนี่ย ถ้าใครเป็นผู้ใช้ระดับองค์กร หรือ Google Workspace อ่าหรือเออไม่แน่ใจนักเรียนนิสิตนักศึกษาเนาะครูบาอาจารย์ในสถานศึกษา ถ้าได้ใช้งานเนี่ย ลองลองลองไปดาวน์โหลดอ่าเดี๋ยวพี่โจบอกก็บอกว่ากดอ่าตอนนี้ผมใช้ NVDA สองพันยี่สิบสี่จุดหนึ่ง บนร่วมกับตาทิปอ่าตอนนี้ผมใช้ร่วมกับ Vocalizer เนาะอ่าบนระบบปฏิบัติการ Windows สิบเอ็ด ผมกด Insert N หรือ Cap Lock N
N V D A menu.
อ่า NVDA เมนูขึ้นมากดลูกศรลงไปหา
Preferences sub tool submenu T.
Tool Sub Menu นะครับ แล้วก็กดลูกศรขวาเข้าไปหรือ Enter
U log L.
แล้วก็เลื่อนลูกศรหา Add-on Store
Speech viewer Braille viewer B. Add-on store.
เจอ Add-on Store แล้ว Enter เข้าไปครับ
Add-on store. Installed add-ons. All. Dialog A I.
ตัวเนี้ยผมติดตั้งไปแล้วก็ คือ
I B M T A I content describer. Status. Enabled.
เออ ขออภัยบอกผิดเนาะ เอ ไอ Content Describer
I B M A I content describer. Status. Enabled.
อ่า เอ ไอ Content ไม่ใช่ Creator เอ ไอ Content Describer บอกผิดเป็นเรื่องปกติของหมอคอมครับแหมนะแต่ถ้าใครใครมีบัญชีอย่างที่ผมบอกนะครับ ใครมีบัญชีอย่างที่ผมบอกเนี่ย กด Control Tab
Tab control. Panel.
Control Tab
Available add-ons tab selected.
อ่า มาที่ Available Add-on Tab เนี่ย แล้วแท็บไปจนเจอ list รายการหรือกด Alternate A เลย
Available add-ons. List alt.
เนี่ยครับ
เครื่องหมายบวก
A. A I content.
แล้วก็เลื่อนลูกศรลงมาที่ เอ ไอ Content Describer
A I sound.
ห้า
Ch-
ถ้าผมออกเสียงผิดขออภัยนะ
Alzaker. Android Studio Enhancements.
ลูกศรลงมา
Status. Available. Application Dictionary. Audio Manager. Audio Video Converter. Audio Cinematic. Audio Clip. Audio Body Translation.
เออ
Spanking.
สี่
เลยเลยนี่นะ
W. Access. Accessible Agenda. Add-on Updater. Add-ons Document A I Content Describer. Status.
นี่ครับ
Enabled. Av-
เจอละเจอละ เอ ไอ
Add-ons A I Content Describer.
เอ ไอ Content Describer ตัวนี้ครับ แต่ถ้าใครเป็นแค่ผู้ใช้ทั่วไป ไม่มีคีย์นะครับ ฟังไว้เป็นความรู้ ฟังไว้เป็นความรู้ กด Enter ตรงนี้
Context menu.
แล้วก็เลื่อนลูกศรลงหา Install แล้วติดตั้งได้เลย แต่ถ้าติดตั้งเสร็จแล้วเนี่ย คุณอยู่ที่แท็บ Install เนี่ย ตรงตรงเนี้ยครับ ก็ก็แท็บแรกเมื่อคุณเข้ามาใน Add-on Store ก็จะมีส่วนเสริมตัวนี้ติดตั้งแล้ว ให้คือคุณเลื่อนลูกศรลงมาหา
Disable D. License L. Source code C. Community review. Disable D. License L. Source code C.
อ่ะไม่อ่าตรงนี้ไม่เจอแล้วอ่า Escape ไปใหม่
Add-on store. Available.
ผมกลับไปที่ตัวส่วนเสริมที่ถ้าคุณติดตั้งเสร็จแล้วนะ Enter แล้วกด Close Restart เสร็จแล้ว เมื่อ Restart เสร็จเขาจะทำการดาวน์โหลดตัวสิ่งจำเป็น Accessory ต่างๆ ที่เขาจะใช้งานร่วมกับ N V D A นะครับ มาติดตั้งคุณตอบ yes เขาก็จะบลูดอัตโนมัติ แล้วก็คนตอบโอเค เขาก็จะ restart N V D A อีกทีหนึ่งแล้วเข้ามาใหม่
Desk.
เข้ามาใหม่นะครับอ่า insert N
N V D A menu.
กดตัว T
U log L.
กดตัว A
Add-on store. Installed add-ons.
อ่าแล้วก็กดลูกศรขึ้นและลูกศรลง หา
I B M A I Content Describer. Status. Enabled.
อ่า A I Content Describer เนี่ยครับ Enter ได้เลย
Context menu.
แล้วก็เลื่อนลูกศรลงมาหา Help
Disable D. Remove R. Help H.
เนี่ยครับ Help อ่าแล้ว Enter ได้เลยครับ Enter ที่ Help ปึ้ง
Add-ons A I Content Describer.
สองศูนย์สอง
แล้วเขาก็จะเปิดเว็บไซต์ขึ้นมาไม่ว่าคุณจะใช้ Edge หรือใช้ Chrome นะครับ
Snap Assist window.
อ่าเนี่ย ครับ
A I Content Describer.
แล้ว
Heading level.
อ่านทั้งหมดนี้เลยครับเพื่อนๆ ทั้ง shortcut การใช้วิธีการได้มาซึ่ง A P I อย่างเช่นคุณเป็นซื้อ Chat G อ่ะเดี๋ยวเราขอกด H Hotel ไปที่
Features. Heading level. Use case. Heading level. Models. Heading level. Getting started. Heading level. Obtaining an A P I key from OpenAI. Heading level.
อ่าอันนี้ถ้าคุณเป็นสมาชิกของ
สาม
OpenAI ก็ heading มากด heading มาที่นี่
Getting started. Obtaining an A P I key from OpenAI. Heading level.
เนี่ย obtain ตุนไป get A P I key จาก OpenAI ก็เนี่ยเขาก็จะบอกเลยว่าลูกศรลงมา
List with.
ห้า
Items one. Go to H T T P S slash slash platform dot openai dot com slash account.
เนี่ยเข้าไปที่นี่แล้วก็ล็อกอินด้วยบัญชีที่คุณสมัครกับ OpenAI แล้วทำตามเขาก็จะมีขั้นตอน หนึ่ง สอง สาม คุณอ่าน ถ้าถ้าคุณอยากใช้จริง มันมีstep เยอะอ่ะเออถ้าแต่ถ้าคุณใช้อ่ากดตัว H Hotel ไป
Obtaining an A P I key from Google. Heading level.
สาม
คุณใช้ Google Gemini ของ Google ก็กดตัว H Hotel มาที่นี่ แล้วเลื่อนลูกศรลงทำตามขั้นตอนเขา
List with.
ห้า
Items one. You will first need to create a Google Workspace project by following this link. Make sure you
เขาบอกว่าคุณต้องใช้เป็น Google Workspace บัญชีของ Google Workspace นะครับ แล้วก็
are logged into your account H T T P S slash slash console dot cloud dot google dot com slash project.
แล้วก็ไปที่ลิงก์เนี้ย http colon slash slash console google อ่าแล้วก็
two. Create a name between four and thirty characters, like Gem.
อ่าแล้วก็ไป create project ใหม่ คือทำตามขั้นตอนเขาจนเสร็จจนได้ A P I key มา
Obtaining an A P I key from Anthropic. Heading level.
เนี่ยเนี่ย
สาม
ตัวนี้ก็เป็นตัวที่ สาม ที่ใช้กับตัว A I Content Describer ตัวนี้ได้ อ่าก็ทำตามขั้นตอน ถ้าคุณมีอันนี้นะ คืออันนี้คืออะไรอ่ะ ไม่แน่ใจ
Obtaining an obtaining an A P I key from Anthropic. Heading level.
เนี่ย
สาม
อะไร Anthropic อะไรเนี่ย ผมฟังอ่านไม่ชัดนะ
Setting up llama dot C P P.
อ่า
Heading level.
มีประมาณสะจริง ๆ มันมีหลายอันอะแล้วก็ทำตามขั้นตอนเขาในหน้าเนี้ย ในหน้า Help เนี่ย คุณคุณอ่านให้ละเอียดแล้วคุณจะทำได้ แต่ถ้าทำไม่ได้เนี่ย ผมเองยังจำขั้นตอนแบบเป๊ะๆไม่ได้ ผมก็ต้องมาเลื่อนอ่านทีละ ถ้าผมเป็นของ Google ผมก็ต้องเลื่อนอ่านทีละบรรทัด ผมเป็น ChatGPT ก็อ่านแต่ทีละบรรทัด เอ่อพอดีในส่วนของทางทางทางเราเนี่ยครับ มีบัญชีในส่วนขององค์กรอยู่ก็เลยได้ลองนำมาใช้กันดูก็เลยลองมาสาธิตให้ฟังได้ โดยที่
Add-on store. Installed add-ons.
อ่าเดี๋ยวออกไปก่อนนะครับ เมื่อคุณได้ทำตามขั้นตอนของเขาจนได้ เอ พี ไอ key มาแล้วเก็บไว้นะครับ แล้วคราวนี้เราก็จะไปใส่ เอ พี ไอ key โดยการกด insert N
N V D A menu.
N V D A เมนูเลื่อนศรลงมา
Preferences submenu P.
อ่า preference sub menu แล้วก็ลูกศรเข้า N V D A เมนูนะครับ แล้วก็เข้าไปที่ preference หรือ preference เลื่อนลูกศรขวาไปที่
Settings S.
setting หรือ enter เจอ setting แล้ว enter เลยครับ
N V D A settings. General. Normal configuration.
แล้วเราจะอยู่ที่ category อ่า ตรงนี้ก็จะอยู่ที่ general ใช่ไหมครับ ให้กด เอ ไอ ครับ ให้กด เอ ไอ ครับ พิมพ์พิมพ์พิมพ์ เอ ไอ
A I A I content describer.
อ่า นี่ครับ
สิบเก้า
เอ ไอ content
A I content describer list item.
describer แล้วให้แท็บมาที่
A I content describer property page. Manage models button alt.
เครื่องหมายบวก
M.
Model อ่า manage manage
Manage models button focused alt.
manage model ใช่ไหม
Manage models button focused alt.
อ่า mo manage ตัวแรกเลยครับ
เครื่องหมาย
manage model ใช่ไหมผมเองฟังบางทีภาษาอังกฤษไม่ชัด space bar เข้าไปครับ
Space model configuration dialog. Categories. List alt.
เครื่องหมายบวก
C. G P T.
C
เนี่ย
Vision.
เขาก็จะมีให้เลือก จี พี ที แล้วก็เลือกลูกศรลงไปเป็น
G P T.
C
อ่า จี พี ที สามจุดห้า จี พี ที สี่ อะไรอย่างเงี้ยนะ แล้วก็มีของ
G P T.
Google คุณใช้คุณเป็นตัวไหนคุณก็เลือกตัวนั้น เลือกมีประมาณ หกเจ็ด ตัว เมื่อเลือกตัวนั้นเสร็จให้แท็บมาก็จะเป็นช่อง
G P T.
C
Vision property page. About this.
อันนี้ property แท็บมา
A P I key edit blank.
เอ พี ไอ key ตัวนี้
Blank.
ผมไม่มีมันก็เลยเป็น blank แท็บมา
Prompt edit multi-line describe this image.
เพราะ prompt ตัวนี้ก็คือเป็นคำสั่งที่เขาใส่มาให้ตรงนี้เราสามารถตรงนี้จะมีเทคนิคอีกที่ทำให้เป็นภาษาไทยได้ ก็คือไปเติมกด Ctrl N
Response.
Response มันจะมีคำว่าจุดให้เราเว้นวรรคแล้วพิมพ์ in เว้นวรรคไทย เว้นวรรค language อันนี้พี่โจบอกไว้ อืมอ่าแล้วเมื่อเราทำเสร็จตรงนี้แล้วแท็บไปที่
Reset prompt to def maximum tokens edit select seconds to wait for OK button.
โอเค
N V D A settings.
แล้วก็แท็บไปโอเคอีกที
Model. Configure more open each result and remember. Optimize images for size.
ตรงนี้มันมีการตั้งค่าให้แสดงเป็นหน้าจอขึ้นมาด้วยนะ
OK button.
อ่า แล้วเราก็โอเคไป อ่า แต่ของผมอ่ะ ผมได้ เอ พี ไอ เอ่อของส่วนขององค์กรมาทำให้ผมสามารถลองและสาธิตให้เพื่อนๆฟังได้ ขอบคุณพี่โจเมืองนนท์ที่แนะนำจนผมก็นำมาสาธิตต่อให้เพื่อนๆได้ฟังได้นะครับ ก็เอาเป็นว่าใครที่ใช้งาน ChatGPT ของ OpenAI ตัวที่ตัวที่เสียตังค์เนาะอืม หน่วยงานของคุณมีหรือสถานศึกษาที่ใช้ Google Workspace อยู่อ่าก็ใครที่มีบัญชีของหน่วยงานการศึกษา หรือองค์กรที่ใช้ Google Gemini อยู่อ่าก็ลองไปทำตามขั้นตอนกันได้ ซึ่งเขาจะมีshortcut อยู่ สี่ shortcut นะ Cap Lock อ่า N V D A Key บวก Shift บวก I N V D A Key บวก Shift บวก U N V D A Key บวก Shift บวก Y N V D A Key บวก Shift บวก J เออ แต่ละอันมันก็ไปอ่ะเมื่อกี้ในหน้า Help คุณกด heading ไปมันจะมีวิธีการใช้งาน get วิธีการใช้งานอ่ะ วิธีการ use ของเขาอยู่เลื่อนลงไปก็ก็จะบอกว่าอ่ากด I NVDA Shift I Shift U Shift J Shift K เอ้ย Shift Y ทำอะไรบ้าง อย่างอย่างผมตอนนี้ผมอ่าตอนนี้ผมจะทำบนหน้าจอ เอาเอาบนหน้าจอก่อนเลยนะครับ พี่โจแนะนำบอกว่าให้ผมเริ่มต้นใช้ NVDA key ก็ผมใช้อ่าผมใช้ Cap Lock Shift แล้วก็กดตัว I ก่อนอ้าวทำไมไม่มา
Folder view list.
อ่ะเนี่ยไม่มาครับ
Morcom. This P C.
สอง
อ่ะเดี๋ยวขออนุญาต
Of.
restart ทีหนึ่งนะเออคือบางทีมันก็ดื้อกับผมเหมือนกันนะครับ
Taskbar.
อ่ามาบางทีเราไปทำอะไรถูกนะอ่า
Taskbar. Folder view list. This P.
อ่า Control Shift I
Context menu.
เนี่ยเขาก็จะขึ้น Context Menu ขึ้นมานะครับ ของเอ่อตัว AIContentDescriber นะครับผม อ่า ก็มีให้เราเลือก
Current focus model submenu M.
อ่าอะไรเนี่ย
Current model submenu M.
Model Submenu ว่าเราเลือกเป็น
Google Gemini Provision check G.
อ่าผมผมผมใส่ เอ พี ไอ ของ Gemini ตัวเดียวเนี่ยเขาก็เลยเช็คไว้อยู่เลือกสอนลงมาอ้าวไม่ยอมมีตัวเดียวของผมไม่ไม่มีไม่มีตัวอื่นละ
Model submenu M.
อ่าโมเดลก็ไม่ต้องไปยุ่ง เพราะว่าเรามีตัวเดียว กรณีคุณมีใช้นะ เดี๋ยวใครมี ChatGPT อยากเผื่อแผ่ผมบอกได้ผมได้ลองด้วยว่าอันไหนดีกว่า ลูกศรลงมา
Current focus C.
อันนี้ current focus หมายความว่าเราลูกศรลงมา current focus ก็คือที่เราโฟกัสอยู่ให้เขาช่วยดูอ่านรายละเอียดตรงนั้น ลูกศรลงมา
Navigator object N.
navigate เออไอตัวที่เรานำทาง อ่ะลงมา
Entire screen E.
Entire พี่โจบอกให้เลือกหรือตัวนี้ Entire ก็คือเลือกทั้งหน้าจอเลย Entire screen เลือกทั้งหน้าจอเลย กดลูกศรลงมา
Take a picture T.
Take a picture ในกรณีคุณมีใช้โน้ตบุ๊กเนาะหรือใช้เว็บแคมก็ take picture ถ่ายถ่ายแบบถ่ายสดได้เลยด้วยอ่ะ
Face detection, no A P I required, submenu F.
อ๋อ ตัวนี้ face detection เออคือเหมือนกับตรวจสอบหน้า เออ แต่ว่าเขาเราไม่มี เอ พี ไอ นี้ลูกศรขึ้นไปที่
Take a picture entire screen E.
Entire screen เลยดีกว่าลองดูครับ แล้วผมได้ใส่ prompt ตามที่พี่โจบอกไปคือ Ctrl N มาท้ายสุดตรงตรง prompt เมื่อกี้แล้วผมเว้นวรรค in เว้นวรรคไทย เว้นวรรค language ภาษาไทยนะอ่า in เว้นวรรค thai เว้นวรรค l a n g u a g e อ่ะผมลอง entire ดู entire screen ก็คือดูทั้งหน้าจอเลยเขาจะทำยังไง
Retrieving description using Google Gemini Provision.
ใช้เน็ตนะ ใช้เน็ตนะครับเพื่อนๆ แล้วเขาก็จะบอกว่าผมตอนนี้ผมใช้ Gemini อยู่ เพราะผมไม่มี เอ พี ไอ ของตัวอื่นอ่ะ มันมี เอ พี ไอ ต้อง หกเจ็ด ตัว แต่ผมมีแค่ตัวนี้ให้ลอง อ่ะ แล้วเขาก็จะตอบมาไหมเอาเงียบเลยอ่ะเพื่อนๆ เวลาสาธิตอ่ะชอบเป็นอย่างเงี้ยเพื่อนๆนะ อ่ะ
Folder view list. This P C.
สอง
Of.
ยี่สิบหก
Context menu. Current navigator entire screen E. Retrieving description using Google Gemini Provision.
หน้าจอคอมพิวเตอร์แบ่งออกเป็นสองส่วน ส่วนบนเป็นแถบเมนู และนาฬิกา ส่วนล่างเป็นพื้นที่ทำงาน พื้นที่ทำงานมีไอคอนโปรแกรมต่างๆเรียงรายอยู่ โดยมีแถบเมนูที่ด้านบนสุดของหน้าจอแสดงชื่อโปรแกรมที่เปิดอยู่ปัจจุบันคือโปรแกรม
File Explorer.
ถัดจากแถบเมนูเป็นแถบค้นหา ตามด้วยไอคอนโปรแกรมที่ติดหมุดไว้บนแถบงาน ได้แก่
Microsoft Edge, File Explorer, Microsoft Store.
และโปรแกรมอื่นๆที่ด้านขวาล่างของหน้าจอมีนาฬิกาแสดงเวลา และวันที่
โอ้โห เป็นไงล่ะครับ เพื่อนๆ นี่คือตัวอย่างเนาะ อ่ะ พอดีผมคิดถึงคนคนหนึ่งคือคนบนฟ้าของผมนะครับ ผมก็ขออนุญาต
I M G.
อ่ะ
สามพันสิบ
นี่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 
Photo, folder view list, I M G, I M G.
สามพัน
นี่คือรูปของคุณแม่ผม แต่ อืม พอมันเป็นรูปอะเนาะ ผมก็อยากที่จะให้เขาอธิบายออกมา ผมเปิดรูปนี้ไว้แล้วนะครับ ผมก็กด Control Shift I แล้วกันครับ เพื่อเปิด
Context menu.
จริงๆ เรากด Entire Screen ได้โดยการกดตัว E Echo เลยนะครับ ผมกดตัว E Echo เหมือนเดิมเลยครับ
Retrieving description using Google Gemini Provision, E, I M G.
สามพันสิบมหภาค
J P G photos, photos window, see all photos button.
เขาจะบรรยายออกมายังไงครับ แหม
รูปภาพแสดงหญิงชอไม้หันอากาศยืนอยู่ข้างสิงโตหินสีขาวที่มีโบสีชมพูผูกอยู่ที่คอ หญิงชรามีรอยยิ้มบนใบหน้า สวมเสื้อ
Langan Panjang.
สีขาว กางเกงขายาวสีกรมท่า ถุงเท้าสีขาว และรองเท้าแตะสีดำ เธอกำลังถือถุงผ้าสีแดง และสะพายกระเป๋าสีเขียวใบใหญ่ที่สะพายอยู่บนไหล่ขวา ด้านหลังเป็นวัดจีนสีแดง
โอ้ ถ่ายที่วัดจีนที่ไหนอะแม่ เนาะ คิดถึงเลย แม่ยิ้มด้วยนะครับเพื่อนๆ เนี่ยครับ เราก็ยังใช้ความสามารถของ เอ ไอ ตัวนี้ก็เป็นหนึ่งอย่างที่ที่นำมาสาธิตกันนะครับ ก็คำสั่งอื่นๆ ก็ลองนำไปใช้งานกันดู ผมเองก็ยังไม่ค่อยคล่องเท่าไหร่เลย ขอบคุณพี่โจ้เมืองนนท์หรือคุณจตุพลหนูท่าทองนะครับ หัวหน้าฝ่าย ไอ ซี ที ของทางมูลนิธิคนตาบอดไทยที่แนะนำสิ่งดีๆอย่างนี้ เพราะบางทีเราเองก็ทำงานเนาะ ก็ต้องเอามีการทำงานเกี่ยวกับรูปภาพบ้าง ก็จะได้ทำงานร่วมกับ เอ็น วี ดี เอ แล้วใช้ส่วนเสริมตัวนี้ AIContentDescriber นะครับผม มาให้ได้ใช้งานกันด้วย ซึ่งผมเองอาจจะไม่ลงลึกรายละเอียดมากนักนะครับ เพราะว่าอันนี้อาจจะใช้ได้เฉพาะ
Folder view list.
ปิดแม่ก่อนนะครับ คนที่มีบัญชีที่เอ่อเป็นบัญชีที่เสียค่าใช้จ่ายกับ OpenAI กับ ChatGPT หรือ Google Gemini หรืออื่นๆด้วยนะครับ ผมก็เอ่อใครที่อยากรู้ข้อมูลเพิ่มเติมก็อาจจะโทรสอบถามกัน แล้วก็อาจจะทำตามขั้นตอนโดยการเข้า Help แบบเมื่อกี้ครับ เพราะผมก็ต้องอ่านตาม Help แล้วก็เป็นลิงก์ที่ต้องทำตามเขา ซึ่งเราจะต้องไปสร้างอย่างเช่น Google Gemini เนี่ยเราต้องล็อกอินที่ Google ตัว console dot google แล้วก็ไปล็อกอินด้วยบัญชีขององค์กรนะครับ หรือองค์หรือบัญชีที่เรา ยอมเสียเงินเพื่อใช้งาน เพราะส่วนเสริมตัวนี้เขาเขาเขาเป็นส่วนเสริมที่คุณจะต้องมี เอ พี ไอ ของ หกเจ็ด แหล่งนะครับ ที่เขาไปเชื่อมต่อได้ ใครที่มีตัวอื่นแล้วอยากให้ผมลองส่ง เอ พี ไอ มาได้นะ ยินดี โอเคครับ วันนี้ขอบคุณพี่โจเมืองนนท์อีกครั้งหนึ่งที่ได้แบ่งปันความรู้ และผมเองนำมาแนะนำต่อในรูปแบบของเอ่อการสาธิตให้ฟังกันว่ามันทำได้นะครับผมเอาเอาลองลองเอาแบบ ที่
Recycle bin. Markham.
หนึ่ง
Of.
อ่า
This P C. Recycle bin. This P C.
เนี่ย
สอง
This พี ซี เนี่ย ถ้าเราโฟกัสอยู่ตรงเนี้ย ถ้าเราใช้คำสั่ง Control Shift I
Context menu.
แล้วเลือกไป ที่
Current focus C.
Current Focus เนี่ย เขาจะบรรยายออกมายังไง
Retrieving description using Google Gemini Pro Vision.
อ่ะ ลองลองดูนะ ลองดูนะครับ เพื่อนๆ อาจจะใช้เวลานิดนึง เพราะเขาก็ใช้
จอภาพคอมพิวเตอร์สีน้ำเงินเข้ม และมีกรอบสีเทา จอภาพแสดงข้อความว่า
This P C.
เนี่ย เห็นแบบเป๊ะเลยนะครับ เพื่อนๆ อย่างถ้าไอคอน เอ็น วี ดี เอล่ะ
N.
เดี๋ยวนะครับปึ๊บ เดี๋ยวนะครับ
N. Folder view list N. N V D A.
เก้า
อ่า
Of.
ถ้าไอคอน เอ็น วี ดี เอ เองล่ะครับ
Context menu.
แล้วก็เลือกไป ที่
Current focus C.
Current Focus หมายความว่าเราเราจะเลือกเฉพาะจุดที่โฟกัสอยู่นะครับ ว่าตรงนั้นคืออะไรนะครับผม Enter
Retrieving description using Google Gemini Pro Vision.
อ่านะก็รอนิดนึง มันมันมันง่ายและสะดวกอะ่ะ
รูปโปรไฟล์เป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสสีม่วงเข้ม มีตัวอักษรสีขาวตัวใหญ่เขียนว่า
N.
และมีตัวอักษรสีขาวตัวเล็กเขียนว่า
NVIDIA.
อยู่ด้านล่าง
เออเนี่ย แล้วถ้าเป็นเอ่อโปรแกรมจอล่ะ
Folder view J. JAWS.
สองพันยี่สิบสอง เจ็ด
อ่า
Of.
ยี่สิบหก
เนี่ยเนี่ยลองดูเล่นๆกันนะครับ
Context menu. Current focus C.
เราก็ใช้ current focus
Retrieving description using Google Gemini Pro Vision.
นะ มันจะเป็นยังไงเนาะอืม น่าสนใจเนาะ
จอภาพแสดงโลโก้ของ
JAWS.
สองพันยี่สิบสอง ซึ่งเป็นโปรแกรมอ่านหน้าจอสำหรับผู้พิการทางสายตา โลโก้มีลักษณะเป็นฉลามสีขาวบนพื้นหลังสีน้ำเงินเข้ม ด้านล่างของโลโก้มีข้อความว่า
JAWS.
สองพันยี่สิบสอง
น่ารู้ด้วยว่าเป็นโปรแกรมสำหรับผู้พิการทางสายตา โอ้โห เดี๋ยวไปดูรูปแม่หลายๆรูปดีกว่า คิดถึงจังเลย คิดถึงนะครับ แต่ไม่ต้องห่วงนะ ลูกคนนี้ยังยังแข็งแรง แล้วก็จะทำสื่อต่อไปนะ จะร้องไห้แล้ว ไปก่อนแล้วครับ รักแม่นะครับ สวัสดีครับ ว่าขออภัยด้วยนะครับ พูดผิดหลายอันเลย คำสั่งที่ผมบอก Control Shift I เออไม่ใช่นะครับ เป็น เอ็น วี ดี เอ Key บวก Shift บวก I เวลาคุณกดก็ Insert Shift I หรือ Cap Lock Shift I นะครับ ครับผม ขอโทษจริงๆครับ